คุณหมอคะ ช่วยลูกดิฉันด้วยค่ะ คุณหมอช่วยลูกดิฉันด้วยนะคะ คุณหมอถามหน่อยค่ะว่าเป็นอะไรมา เอ่อร้องงอแงทั้งวันเลยค่ะ น่าจะปวดท้องนะคะ คุณหมอตรวจให้หน่อยนะคะ ทำอะไรคะนั่น ตัดอะไรคะ <laughs> คุณหมอ คุณหมอจะตัดผมลูกดิฉันไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ กรรไกรคุณหมอก็พัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนไข้ปวดท้องค่ะ ไม่ใช่มาตัดผม เป็นยังไงบ้างคะ น่าจะเป็นโรคกระเพาะเหรอคะ ไปตัดไปตัดผมให้ให้คนไข้ทำไม อ้าว คุณหมอจะไปไหนคะเนี่ย คุณหมอจะ เลิกงานแล้วเหรอคะ
ยังจ้ะ
ยังเหรอคะ อ๋อ ไปตัดผมให้คนไข้ คุณหมอเอาเอา คุณหมอเอาคนไข้ไปเอ็กซเรย์หน่อยค่ะ คุณหมอคะ เครื่องเอ็กซเรย์อยู่ตรงนู้นค่ะ อ๋อ เอ็กซเรย์ดูนะคะ นี่ค่ะ อ๋อ ชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ หนัก เก้าสิบกิโลค่ะ
แม่หมอ
อันนี้นี่นี่ ดีดีเครื่องเอ็กซเรย์อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเอ็กซเรย์เห็นเห็นข้างในท้องเห็นป่ะ เนี่ย โอ้ กระดูกหักหรือเปล่าคะเนี่ย พี่อานแม่จะแม่จะบอกให้พี่อานไปซื้อของให้แม่หน่อยได้ไหมคะ เอาตะกร้ามาค่ะ พี่อานซื้อ หัวไชเท้าสอง หัวไชเท้าสองค่ะ รู้จักหัวไชเท้าเปล่า นี่ไง
หยิบแล้ว
ไหนอันนั้นแครอทไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาแม่สอนหนูก่อนแล้วแม่จะให้หนูมาซื้อเองโอเคไหม อันนี้คือหัวไชเท้าค่ะ พูดก่อนหัวไชเท้าค่ะ
หัวใจเท้าจ้ะ
อันนี้อะไรคะ
แครอท
แครอทค่ะ อันนี้เป็นพริกหวาน พริกหวาน เอ่อ พริกหวานเหมือนกันสีแดง
ชมพู่ แครอท
แครอท
กล้วย
กล้วย เออ เอาไปคิดตังค์เลยค่ะ เท่าไหร่คะ
แม่ ทำไมวันนี้ไอเรียนนาน
เอาให้เล่นนานได้ค่ะ เพราะว่า เราเพิ่งมา มันยังไม่นานหรอก เอาไข่ด้วยนะ
ตลาด ตลาดตรงนี้พอดีเลย อะไรเหรอ ใช่เหรอจ๊ะ
จ้า อันนั้นคือมะเฟืองค่ะมะเฟือง
จะกินไหมจ๊ะ
มะเฟืองค่ะ
เอาเพื่อนกินนะ
มีไข่ด้วยนะมีไข่ด้วยนะตัวนั้นน่ะ
ส่งไปรษณีย์
ครับ อันนี้คืออะไรอ่ะลูก
ส่งจดหมาย
จดหมายเขาจะให้เขาจะให้เอาไปส่งตาม
โรงพยาบาล
ตามชื่อที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมให้หย่อนที่อ๋อนี่คือโรงพยาบาลถูกต้อง ต่อไปอะไร อ่านก่อนอ่านก่อน ตลาดอยู่ตรงไหนตลาด ซุปเปอร์มาร์เก็ตเหรอซุปเปอร์มาร์เก็ต ต่อไปคืออะไรดูซิดูซิดูก่อนดูก่อนให้แม่ดูก่อน
ร้านแฮมเบอร์เกอร์
ฮะ
ร้านแฮมเบอร์เกอร์
ไหนดูซิ อ๋อร้านแฮมเบอร์เกอร์อยู่ตรงไหนไปเลย
นี่
โอเค ไปเอามาให้ดูด้วย เอาหยิบมาเลยหยิบมาเป็น
เบอร์เกอร์อีกแล้ว ไป
อามา อันนี้คืออะไรครับ
ร้านซูชิ
ร้านชูซูชิร้านซูชิ ตรงนี้นะหย่อนลงไปเลย ถูกต้องพี่อันโรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาล ต่อไปคืออะไรมาให้ดูก่อน คือ
ซูชิอีกแล้ว
ร้านซูชิอีกแล้วเหรอซูชิบาร์ ต่อไปคืออะไรจ๊ะ ต่อไปคืออะไร ซูชิบาร์ ซูชิบาร์
ตลาด
อีกละ อีกแล้วเหรอ ไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่ ตอนนี้เรากำลังจะเป็นบุรุษไปรษณีย์นะคะ
อันซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่นี่
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
อีกแล้ว
ตลาด ตลาด ต่อไป
ร้านดอกไม้
เราจะต้องไปส่งจดหมายที่ร้านดอกไม้
พี่อันเดี๋ยว
ร้านดอกไม้อยู่ตรงไหนเป็นตามหาเลยค่ะ ต่อไปคืออะไรครับ
ดอกไม้
ร้านดอกไม้อีกแล้วเหรอแม้ว่ามันน่าจะอยู่ในกองเดียวกันนะชื่อร้านอ่ะ
ดอกไม้
อ๋อเขาเอาไว้เป็น กองเดียวกันไง
ดอกไม้
มันก็เลยมีแต่ชื่อเดิมๆ
ดอกไม้
<laughs> มีแต่ที่เดิมใช่ไหม
หมดแล้วเย้
เปาคือบุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายเสร็จแล้วครับโอ้โห
ร้านเค้กยังไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ตอนนี้เปาก็จะจะเป็นเชฟญี่ปุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ร้านอะไรคะ
ซูชิ
ขายอะไรนะคะ
ซูชิครับ
ขายซูชิเหรอคะ ชื่อว่าซูชิบาร์นะคะ ตอนนี้สั่งได้หมดเลยใช่ไหม โอ้มีชาเขียวด้วยอ่ะ มีทูน่านะคะ ก็มีแตงกวา เออ ขอเป็นแซลมอนค่ะ แล้วก็หน้ากุ้งนะคะ
น่าเป็นยังไง
แล้วก็ไข่หวานค่ะ ใช่ เป็นแบบนี้
แซลมอน
เอาอย่างละสองคำค่ะ
แซลมอน แซลมอนแล้วก็อะไรอีกนะครับ
เอา กุ้ง
โอเคครับ อันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้น อันนั้น เอ่อ
ไข่ปลา
อะไรอ่ะ อันนั้นเป็นไข่แซลมอน
เออไข่ปลาอยู่ไหน โอ้นี่เหรอนี่เหรอ
ใช่ เราต้องเราต้องเอา เอา หน้ามันมาใส่กับข้าวไงค่ะค่ะค่ะ
เอาน้ำอะไรน้ำส้มหรือน้ำเขียวคะ
เอาชาเขียวค่ะ อ๋อ นี่ ลินให้หรือเอ้า ขอชิมหน่อยนะคะ
ครับ
โอ้ชาเขียวที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ
ได้แล้ว
ว้าว ได้แล้ว ซูชิหน้าปลาแซลมอนกับ หน้ากุ้งนะคะ ขอชิมหน่อยนะ งำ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  งำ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  งำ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  งำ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 อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะ อีกกินอิ่มแล้วค่ะ
เอาอีกไหมจ๊ะ
เอ่อพอก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อิ่มแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะไปตลาดแล้วนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะไปซื้อของต่อค่ะ อุ้ยนี่ไงซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เราตามหา เออขอตะกร้าค่ะ ใบหนึ่งค่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อค้าจะต้องจัดของให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อความสะดวก
คนอื่น
ไม่เพื่อความสะดวกต่อลูกค้าเวลาเลือกของนะคะ วางให้เป็นระเบียบเลย ลูกค้าจะได้เข้าเยอะๆไง เออผลไม้นี่ต้องวางเบาๆนะคะมันจะช้ำค่ะ ของทุกอย่างต้องวางเบาๆ อ๋อนี่นี่ร้านยังไม่เปิดเหรอคะ พ่อค้ากำลังจัดของอยู่ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวอีกอีกห้านาทีนะเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
ไปดี
อ่าพูดเพราะๆหน่อยค่ะแม่ค้า
รับอะไรดีจ๊ะ
เอาซูชิหน้ามีหน้าอะไรบ้างคะเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลยเอาปลาแซลมอนค่ะ เอออันนี้ขอเป็นกลับบ้านนะคะใส่กล่องกลับบ้านค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ทานที่ร้านอิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวจะซื้อไปฝากลูกนะคะ มีกล่องใส่ไหมล่ะ
อีกไหมจ๊ะ
ค่ะ
อีกไหม
แล้วก็ใส่ซูชิเลยค่ะ
อีกไหมเนี่ย
พอแล้วค่ะ
อยู่ไหนอีกเนี่ย
ฮะ
ที่อีกอยู่ไหนเนี่ย
เออ เร็วๆหน่อยนะคะเพราะว่าดิฉันจะต้องไปตลาดต่อแล้วค่ะ
แล้วก็ ที่ดี
ที่หนีบเหรอคะ ถามลูกค้าเหรอคะลูกค้าก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> แม่ค้าเก็บไว้ไหนล่ะคะ คนมาเล่นเยอะแล้วของเริ่มเริ่มไม่เป็นที่แล้วนะคะหาของไม่เจอใช่ไหมอันนั้นมันเป็นที่ตักพิซซ่าป่ะ
เจ็บมองไม่เห็น
เสร็จยังคะ คิดตังค์ด้วยค่ะคิดตังค์ด้วยค่ะ คิดตังค์ด้วยค่ะกี่บาทคะ
ยังไม่เจ็บจ้ะ
ยังไม่เสร็จเหรอคะ รอนานแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวขอไปตลาดก่อนนะแวะมากลับมาเอาได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เหรอจะต้องรอเอาเลยเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
เสร็จแล้ว
พ่อค้ามาตามแล้วค่ะดิฉันจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตต่อเลยนะคะ
ไม่เดี๋ยวพุ่งจะให้มันเสร็จก่อน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอาจ้าฝากไว้ที่นี่ก่อนได้ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ฝากไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเอานะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะพ่อค้า เออเดี๋ยวขอเลือกของก่อนนะคะ เอาอะไรดีนะ <laughs> โอ้แม่ค้าซูชิก็ตามละ อ่า อันนี้จะซื้อมะม่วงค่ะ แล้วก็เอาส้มไปสักสองลูก อืม เอามะเฟืองไปลูกหนึ่งแล้วกัน แล้วก็กล้วยหอมไปฝากพี่อั่งเปา แล้วก็จะเอาหัวไชเท้าหน่อยนิดนึง มาแล้วค่ะ คิดตังเลยนะคะ ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คะ <laughs> อะไร <laughs> แม่ค้าตาม แม่ค้าซูชิตาม เออ เอ้า เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดห้าสิบห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท โอเคค่ะ ตังไปค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาแล้วค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ โอ้โห ดูแม่ค้าจัดไว้ให้นะคะ ไม่ต้องรอเลยค่ะ เพราะว่าเราไปซื้อของก่อน และแม่ค้าก็เรียกใหญ่เลยค่ะ ว่าเสร็จแล้วให้รีบมาเอาใช่ไหม
อ่าดูช่วยค่ะ
เออ นี่ลูกชายมาด้วยค่ะ ลูกชายเดี๋ยวจะมากินซูชิที่ร้านเลย ไม่ต้องเอากลับบ้านแล้วเนาะ มา ทานได้เลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
ไม่บอก
เอา <laughs> แนะนำหน่อยค่ะ แนะนำหน่อยค่ะ นี่คืออะไรคะ แซลมอนซาซิมิเหรอคะ
ดูนะก่อน
แม่ค้าบอกว่าไม่บอกค่ะ <laughs> โอ้ย ซูชิร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ โอ้ อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวจะมาใหม่วันหลังนะ เพราะว่ามันอร่อยสุดยอดเลย มันอร่อยกว่าทุกร้านเลยค่ะ
เอาอีกไหมอะจ๊ะ
อ๋อ พอก่อนค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่า อิ่มมากๆเลย
จะจะจะ จ่ายตังค์ก่อนจ้ะ
จ่ายตังค์ <laughs> แม่ค้าบอกว่าอย่าเพิ่งกลับจ่ายตังค์ก่อนโอเคค่ะเท่าไหร่คะไปคิดตังค์ให้หน่อยค่ะ เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยสิบจ้ะ
ห้าร้อยสิบบาทโอเคค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย โอ้ ว้าวร้านเค้กที่เราตามหา เจอร้านเค้กแล้วน่ากินทั้งนั้นเลย
แม่จ๋า แม่จ๋าเจี๋ยมันมาจากไหน
ข้างนอกค่ะสวัสดีค่ะขายอะไรคะ
เจ๊ค่ะ
ขายเค้กเหรอคะเออมีเมนูแนะนำไหมคะ
จ้ะ
มีอะไรที่อร่อยอร่อยอะค่ะ เค้กอะไรคะ แม่ค้าจัดมาเลยค่ะแม่ค้าจัดมาเลยค่ะเค้กที่ขายดีที่สุดในร้านเลยค่ะ บอกอันนี้คือหน้าอะไรคะเนี่ย เออ ผลไม้รวมเหรอคะ
แต่ไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวขอ
อันนี้สตรอเบอรี่ชีสเค้กโอ้ อร่อยมากๆเลย เราเดี๋ยวเราจะเป็นลูกค้าให้แม่ค้าผิงอัน โอ้ดูแม่ค้าดิเค้กเค้กร้านนี้โอ้โหมีกีวีด้วยอ่ะ แม่ค้าจัดไว้ให้เลือกนะคะเยอะมากๆเลย แม่ค้ากำลังอบเค้กอยู่เหรอคะ ขายดีไหมคะเนี่ย
ยี่สิบบาท
เท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ถูกมากๆเลยงั้นเอาเยอะๆเลยนะ อันนี้อันนี้อะไรคะ คัสตาร์ดเหรอคะ แอปเปิลทาร์ตนะคะ เอาเอาช็อกโกแลตค่ะชิปเอาช็อกโกแลตชิฟฟ่อนเค้กค่ะ ว้าวหอมมากๆ
ป้าอยู่นี่แหละ
หอมมากๆเลย อบไม่ เอารสช็อกโกแลตค่ะ
ป้า
ชิ้นเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยสิบจ้ะ
ห้าร้อยสิบอีกแล้วเหรอคะ เออทำไมทำไมแม่ค้าคนนี้ขายแพงจังอะ
ไม่แพง
แพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพงเหรอเอายี่สิบบาทได้ไหมล่ะ
ได้
โอ้โหลดให้ด้วยลดจากห้าร้อยเหลือยี่สิบบาทนะคะ
ห้าสิบ ห้าสิบ
ขอบคุณนะคะแม่ค้าเดี๋ยวจะทานให้อร่อยนะคะ งำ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 
ห้าสิบนะจ๊ะ ห้าสิบบาท ไปร้านอื่นนะ
จ่ายตังก่อนอ่ะคนนี้เป็นคนเก็บตังค์ใช่ไหมคะเป็นแคชเชียร์ใช่ไหม ครบไหมคะนับดูก่อนค่ะ โอเคค่ะงั้นดิฉันกลับก่อนนะคะ เราจะไปร้านดอกไม้ต่อ อะไรคะ ขายอะไรคะเนี่ย ขายอาหารเหรอ เอากะเพราหมูค่ะ แล้วก็ไข่ดาว มีไหมคะ ไม่มี เป็นไรน่ะ นี่ขายแฮมเบอร์เกอร์ป่ะ แม่ค้าปิดร้านเถอะปะ แม่ค้าปิดร้านเถอะ ทำไม ล้างจานอยู่เหรอ เอาจานไปล้างแล้วกัน เตรียมจะปิดร้านแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยายจ้ะ
เอ้า ว่าจะมาหาพี่เปาอยู่ตรงนี้ ไปแล้ว ไปซะแล้ว ไปซะแล้ว ฮัลโหล พี่อันเข้าไปหาไปกับพี่เปาดิ
ไม่เอาพี่กลัวไม่กลัว
ไม่ต้องกลัว อืม <laughs> ตัวเล็กๆรู้จักกลัวเวียนหัวด้วยนะ พอยัง พอยัง อยากกลับหรือยัง ฮะ
ไม่อยากจับ
ยังไม่อยากกลับ
ไม่อยากเล่นงาน
อยากเล่นนานๆเลยเหรอ
ใช่
อ่ะแล้วก็จะใกล้จะหมดเวลาแล้วหรือเปล่า
ดูเล่นก่อนได้หมดเวลายัน
เดี๋ยวไปถามก่อนนะ ไปไหนต่อ ไปวิ่งไป ไปวิ่งไป
วันนี้สนุกมากเลยครับขอตัวไปเล่นก่อนแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
โอ้โห รีบรีบมากเลย รีบมากเลย บ๊ายบาย